โชคชะตาสั่งให้แพ้ตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตางอย่างคนบนฝืนที่ไม่อาจหยัดยืนจะเจ็บแค่ไหนปรบมือให้กับคุณอุ้มด้วยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ MGI 2023ค่ะ บนที่สูงแล้วก็ได้รู้ยิ่สูงยิ่งมองได้ไกลและจะเห็นในวางคืนที่กว้างไกลเปลี่ยนความคิดที่ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดูอยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่นัก นะบืนทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกสำหรับพระปืนดงัดงๆให้กับอังกลาค่ะขอเสียงพระปืนดงัดงๆให้กับโดมินิกันรีพับลิย โปรพิโอกา United States of America โอ้โหโอ้โหทัศนียภาพสวยงามกักบแคลิฟ ปร้อดังๆให้กับบืเอนม ประปืดดังๆให้กับจิมมี่และนี่นลครับคือ Grand's Voice Award 2023 oh. ครับจิมมี่กิตชาวงเวลลล่าฟูซูอัมมาอากวาครับซึ่งถือได้ว่าเป็นงานแรกเลยนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขอบคุณน้องจิมมี่ด้วยนะครับโอ้ oh, น่ารัก <and S 1> มากครับผมแอนเชอร์เรย์น ladies and, and gentlemen give y t u r four our top 10 Miss Grand International 2 0 2 3 และนี่คือทีม Miss Grand International นะครับวันนี้สวยมากเลยครับพี่แชมป์ครับครับผมสวยต้องบอกว่าขอบคุณชุดราตรีจากพัทรวีดีไซน์และการดูแลหน้าผมจากทีมงานฉัดคอสเมติกด้วยสิงประเบือดังขอบคุณนะครับทั้งพัทรวีดีไซน์แล้วก็ทีมงานจากฉัดคอสเมติกด้วยนะครับเอาตอนนี้ครับมาร่วมพูดคุยกับน้องๆสักเล็กน้อยกันดีกว่าก่อนที่เราจะไปพบกับน้องๆผู้เข้าประกวดกันในรอบของชุดราตรีมาอยู่ทางด้านข้างผมนี้เลยครับน้องอุ้มครับครับผมอุ้ม ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเราได้มีการบอกอะไรไหมหรือว่าการสอนใอนเพื่อนๆของเราไหมในการที่มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยครับคืออันดับแรกนะอุ้มบอกเขาไปเลยตั้งแต่วันแรกที่เราจะมาเนี่ยเราบอกว่าบ้านเราของอร่อยเยอะอแล้วเราก็สอนในเขาพูดว่าร้อยปกติเขาจะชอบพูดคําว่าอรอ่อ,รอยอร่อยอร่อยเราก็บอกอว่าไม่ได้เพราะว่า,าจังหวัดแรกที่เราจะมาคือภูเก็ตเราเลยบอกว่าให้พูดว่าร้อย รอยรอย so so you guys together รอยรอยโอ้สก้ารวยมากสก้ารวยมากชิมไหมชิมไหมอ่ะงั้นด้านโน้นรอยมาดูด้านนี้กันบ้าง do you know รรอย I know ร้อย is delicious oh, oh. you know that word you know that word is right is that m e a หมูหองอร่อยมาก w h a หมูหองหมูหองอร่อยมาก ah อันนี้รู้แล้วสรุปไปกินที่ตู้กับข้าวมาแล้วหรือเปล่าฮะใช้คำน้องนไปตู้กเข้ามาเมื่อเมื่อวานใช่ไหมครับ ก็ได okay. ้ไปทานอาหารสุดอร่อยที่ร้านกับข้าวด้วยครับพี่เกดด้วยวันนี้เนี่ยน้องๆมาเยอะมากขอผมถามแรกใช่ไหมฮะพี่แชมป์ฮะครับผมจะมาถามสัมภาษณ์น้องๆเป็นคําถามแบบรีแลกซ์รีแลกกันบ้านนะครับคือพี่เกดอยากจะทราบอะไรครับน้องๆชอบกินอะไรที่สุดในภูเก็ตครับ What is your favorite menu here in PhuketMan uh I love the Pad Thai Uh, and I try some, um, yeah, pad Thai. I love pad Thai. I feel like that is one of my favorite dishes here, and I will keep eating it until I leave, and maybe when I get to New York too. ผัดไทยผัดไทยไม่ปรบมือให้น้องหน่อยเลยล่ะครับชอบไทยขนาดนี้มาทางด้านนี้กันบ้าง Your favorite dish My favorite dish is tom yum Tom yum Which one Pork Kung Seafood or Seafood because I love everything with coconut and i know that is a flavor with coconut so it tastes coconut i love it tom next please so i have to be honest there's not a specific thing i like the most as long if it's spicy then I'm good. As long as it's spicy, all the way. I love it so much because I come from the Netherlands and people don't eat spicy food there, but here in Thailand it's just it's a really common thing. So once I got here and I saw all the spicy food, I was like, "Yes, finally." So, I'm really happy to be here and also really happy to finally eat lots of spicy foods. <laughs> For me, I love Tom Yung Kung because I love spicy food. Maybe I will gain my weight if I stay long here. <laughs> Thank you, Thailand Saudi. I'm gonna have to go the same as Scarcy Dominican Republic, Pop Thai, chicken Pop Thai is my favorite. I'm a chicken girl. I think I ate chicken way too much, so I would have to go with chicken Pop Thai. It's so good. Sawadee so, it's my favorite dish I like. It's a song tam, um, yeah, song tam, um, yeah. It's aroy. yeah. But you know, I cannot eat spicy, but it's just the food, I cannot eat a lot. I don't know why, but yeah, I, I really, really like I, it. I like Thank everything. you so much. <laughs> <laughs> and how about you? <clears throat> what should I say? <laughs> I'm a foodie. Every girl knows me as a foodie and I eat every single thing. Thank so you. there is not only one thing. I love Pad Thai, Tong Khon, Som Tan, uh, pork, um, fish ball. A lot of spicy stuff from Thailand because Thailand is my home. I'm gonna stay here forever, and uh, I've been here for like a year before Miss Grand International, so it's like my home. I love everything, so for me, it's a home, just a home. Yes. For me, I have to say, I have a sweet tooth, so mango, sticky rice, anything mango, all my uh -huh. fans already know, I. they call me Mangola. <laughs> so anything that has uh, the sticky rice is really good with ice cream, with whatever it is. Oh, it is so good. Well, I really love every single dish here in Thailand in Phuket, but my favorite oh no, I'm a pad Thai girl. Yes, I cannot handle with that dish. It's so good, so delicious. But I really like to eat pad Thai with a uh, fried fish. It's so good. I really love it. โอ้ oh, ส่วนใหญ่เป็นยังไงพี่แชมป์ครับผมส่วนใหญ่น้องบอกชอบอาหารไทยนะครับแล้วก็หลายคนบอกว่าชอบอาหารรสจัดจัดอาหารเผ็ดเ็ที่ประเทศไทยถูกใจแน่นอนอันนี้น้องๆไปตู้กับข้าวมาแล้วใช่ไหมครับใช่ครับไปตู้กับข้าวมาแล้ว,เด,ว,วนนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคืนนี้เราจะพาพีดีบูก้าด้วยโอ้รับรองนะครับเรามีอีกหลากหลายเมนูมาให้น้องได้ลองทานก็ได้โอเค one more question for you ดูสิเนี่ยโอเค do you have any suggestion for all the contestant from Miss Grand Phuket for sure just be you is the most important keep going never never give up and the most important is to do your best every single time you are here on the stage and of course in backstage also with all the people of the organization because that is so important to be kind to be humble with every single person that you meet that is the key for success in life so if you really want to be the next now uh, miss grant Phuket is your moment this is the preliminary show the preliminary competition and it's so important for the final score because now is the moment when all the judges here are looking at you so do your best and let's go girls it's yours oh to open camden ครับผมก็สรุปแปลสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับครีนแนะนําน้องๆก็คือว่าให้เป็นตัวของตัวเองครับพี่กิตครับผมแล้วก็ทําให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งออนสเตจในการโชว์โชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์ต่างๆรวมถึงนะครับอยู่หลังเวทีก็เช่นกันเพราะว่าการประกวดมิสแกรนของเราเนี่ยนะครับก็ให้ความสําคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบนเวทีหรือว่าหลังเวทีนะครับแล้วก็นะครับทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็เคารพนะครับสำหรับพี่ๆทีมงานทุกคนเพราะว่าทุกคนคือส่วนสําคัญนะครับในการที่จะเลือกหาแล้วก็เฟ้้้นนนนหหาาาสํรับว่่ทีีีผููชะใป กระซิบถามมาครับผมทุกคนที่นี่เป็นครั้งแรกที่ภูเก็ตและประเทศไทยครับผมแนะนําน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งไหมครับพี่แชมป์ครับใครเป็นใครยังไงกันบ้างอาชิญครับครับผมอาจให้น้องๆแนะนำตัวเองกันดีกว่าได้เริ่มต้นทางด้านข้างผมกันดีกว่าน้องอุ้มแน่นอนหลายคนรู้จักเดี๋ยวเริ่มต้นที่อุ้มกันเลยนะสวัสดีค่ะอุ้มทวีพรพริงจำลัดฟิฟลันนะครับมิส Grand International 2023 from Thailand. Oh. Eugenia das Neves, Miss Grand Angola, and your fifth runner-up, Miss Grand International 2023. Hi everyone, Sawadika. I'm scarce Marte, your 5th runner-up from Miss Grand International 2023. And I come from Dominican Republic. Sawadika. Ritasha greet your 5th runner-up Miss Grand International 2023 from Indonesia. Kapunaka. <laughs> Sawadika. My name is Melissa Botama, fifth runner-up Miss Grand International 2023, and I'm from the Netherlands. Sawadee ka, na the fourth runner-up Miss Grand International 2023, and from Vietnam. oh i lost my voice um, hello everyone my name is Stephanie marie miranda morales your third runner up from miss grand international 2023 from the united states of america hi everyone i am maria alejandra lopez perez from colombia your second runner up at miss grand international Sawadika Mingalaba, I am Nini your first runner-up of Miss Grand International 2023. I am from Myanmar. Sawadika, this is Luciana Foster, your Miss Grand International 2023 from Peru. แ all right, ladies and, and gentlemen give it a for our top 10 Miss Grand International 2023 Thank, you so much. Thank ขอบค o ณมา so h <Okay. S 1> ข,ข,ขอบคุณมาก a r t f r o Miss m Grand Phuket State Thank much you so ขอบคุณรับขอบคุณทุกทุกคนจริงๆขอบคุณมากขอบคุณชุดสวยๆจากพัทรวีดีไซน์และการดูแลนะผมจากทีมงานชาติคอสเมติ c ด,ดังๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับผมขอบคุณเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องๆนะครับไปพักผ่อนด้านล่างกันสักครู่นะครับนี่เลยครับพี่กีจครับถือได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของวทีม s ิสแกรนของเรานะครับที่ได้พาน้องๆ Top ท็10มิสแกรนอินเ t อร์เนชั่นแของเรานะครับมาโลดโชว์ที่ประเทศไทยก็มาเริ่มที่จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดแรกเลยครับพี่กีจเน้นย้ำอย่างนี้คร